สวัสดีคอยท็อปคนปลูกผักมื้อนี้มาเจอกับท็อปคนปลูกผักอีกแล้วมื้อนี้ท็อปจะพาทุกคนมาแลนระบบนำแลกยายกาหลงปลูกทีว่าเฮาเห็ดน่านผักไว้อันงดแล้วทีว่าจะลงน่านเพื่อเก็บนนวพันเดี๋ยวเฮาจะเห็ดระบบนำส่วนระบบนำของหฮานี่มันจะระบบน้ำหยดคือนำหยุดข้อท็อปให้มนเป็นปีก่ม่นมันเลือไว้ปีนี้เฮาจะใส่อุปกรณ์เก่าเอาไปเบิ่งกันว่าวิธีเห็ดระบบนำหยุดของฮาเป็นดียไดะสร้างดอนกำลังต่อคอมเมนแม่มันออกมาเดี๋ยวต่อผ่านตรงนี้ขึ้นมาเนาะหลังจากนั้นจะดึง ในน่านเราซ้ำเส้นเนาะแมตต์หนึ่งนี่เขาจะพุกอยู่ซ้ำแถวอ่อาไปเรื่อขั้นตอนกันต่อกันนี่นะหวัวท,ท่อจะไปพันน้ำหยุดเขาจะสุบเขา้าวงแบบนี้เลยนี่เดี๋ยวเอาจะให้ทีมงานขอ,อ,องเขาซุบไปบึนเราเจาะมืแล้วเราจะสุบเข้าไปอ่าแบบนี้นะแล้วจะน่าจะจโสใสน่น้ำหยุดไปวิธีอันต่อน,น้ำหยุดกับหัวต่อนี่มันจะเป็นตรงนี้นะมันจะขุดเข้าสินะนนนเนาะอันนี้เนี่ยรหัสเกี่ยวเข้าเพราะตัวนี้มันจะเป็นหัวเกี่ยวเฉพาะตัวน้ำหยุดเล็นตัวนี้ เพระฉะนั้นเขาจะดึงท่ายยาวไปเนาะน้ำจืดนี้จะเป็นน้ำจืดตัวเส้นเก่าของท็อปอเคยใช้ามาเนาะของปีกไก่เขาจะเก็บไปใช้เนาะนจะใช้ได้อยู่ประมาณช่วงสามปีนี่แหละแต่ถ้าเอาของสร้างดีๆเนาะนี่นะทุกคนหลังกาข่าวเรียนพอแต่ละเส้นเป็นแบบนี้แล้ว เราจะไปดึงมัดปลายให้มันเค่งเนาะนี่นะเราจะต่อไปสีที่จริงค่ะพอต้องตัดแล้วก็มัดเนาะนี่เฮามัดไปสีนาะส่วนเราก็ดึงก่อนเพื่อว่าขี้หานตัดแล้วก็นเลยใส่แบบนี้เลยนี่เนาะหลังจากแถวดึงให้มันเค่งแล้วมันจะเค่งตึงแล้วสิเลยมันจะดึงมาทุกเส้นเนาะให้มันเค่งไปสีส่วนเส้นที่มันบุพเอยู่ที่นี่นะเส้นที่มันบุขอพแบบนี้นาะเราจะใช้ข้อต่อต่ๆไปนี่พอแบบนี้เนาะแล้วก็สุกแล้ต่อใช้น้ำจบเนาะอ่าเสียดายตามงานกระเสียทั่วไปอ่าใช้งานง่ายเนาะ นี่เลยนะทุกคนขาทาทอมันแตกด้วซี่เขาจะเอาสายเคาะต่อนี่เลยเขาจะตัดออกจนสิ้นจากตัดออกแล้วเราจะสุกพอเข้าไปหลจากที่เขาสุกแล้วเราจะหั่นเกี่ยวครับแล้วก็่ซนันมาสุกส่วนเส้นที่มันบูซื้อนะทุกคนเส้นที่มันบูซื้อหน้าเนี่ยเขาอาจจะเอาปักไม้แล้วก็ดึงทางเลียวไปทางนี้เลยหน้านี้คือการบูซื้อเขาก็ดึงดึงเส้นนี้ตัวนี้บูซื้อเลยเราตอนได้ดึงนี้ เมื่อแจ็คเทว์เขาโตแล้วเราเขาจะลหล่อเนาะเราจะกวดบึ้งว่าเส้นได้ที่มันหัวหรือบุหัวเนาะเราเขาจะกวดทัมนี่นะทุกคนอ่าเขาจะมาสมดุลว่าทอแตกขณะมันแทกไล่ไปสี่เขาจะเปลี่ยนทอเนาะเขาจะเอาเขาโตมาลองใส่นี่นะทุกคนกินแทกกินอะเราจะใส่กัดเขียนไปมันมีน้ำกระดิ่งเนาะทำน้ำมันมันเยามันแห่งหนึ่งจะเป็ ประมาณนี้นะน้ำซักแดดเหมือนแห้งเนาะสกอดมันจะติดทอ่อนนี่นี่นะทุกคนเฮาจะปีนห้นวงน้ำหยดขึ้นถนะึไงเนาะงั้นนน้ำหยดมันไล่ผ่านทอ่อแบบนี้เฮาจะปล่อยไวล้วลรแรงจะหน่อยหาสิปุ๊กเนาะอันนี้คือขั้นตอนการแทนทอ่อหองเาทุกคนแล้วทุกคนหลังจากที่ว่าเ่าแบ่งน,นั่นเ็นระบบน้ำเร็วเขาจะมาย้ายกาลงปลูกกันนี่เลยนะทุกคนกาที่เขาจะย้ายลงปลูกเขาจะปลูกอยู่ประมาณสามส0บพันสี่สิบพัน อันนี้จะเป็นเหล็กโอเกียนออนเนาะตัวนั้นจะเป็นเล็กโอเกียนเข้มแล้วก็เล็กแรบิดเนาะเดี๋ยวเขาจะปลูกตรงนี้เนาะก็น่าจะปลูกเขาจะหดน้ำให้มันซุ่มก่อนเนาะจะใส่ฟอกซีซีดก่อนจะเอาอ่าื้อไกา่ลงปลูกเขาต้องหดน้ำให้มันซุ่มก่อนเนาะเพื่อให้ตานานนน้นกามันซุ่มซึ้นแล้วค่อยเนื้อลงปลูกเนาะตเนื่อว่าสมุนเนาะนี่างเงีทอนเวลาทอดออกมานจะเป็นสมุนที่นี้เลยเนาะอะ่เดี๋ยวเราไปเนื้อลงปลูกกันนี่เอ้ยไปเนืป้ปลูกกาไปลงปลูกกา อ่าวิธีเอาเบี้ยอของก,กจากตอยไปนี่ก่อนนี่อ่าต่พี่จะดึงขึ้นเนาะมันจะได้เอามาเบีย้ยไปนี่เลยนี่อ่ะเดี๋ยวย่ายลงปุ๊กกันอ่ะปุ๊กแนวพันเนาะเราจะปุ๊กสลับกันเนาะทุกคนนี่เราจะปุ๊กสลับกันแนวนี้เนาะทุกคนนี่อ่าห้าสิบเศษจะได้ห้าตนอันหนึงจะได้อยู่ประมาณเก้าตนบอกอ่วิธีปุ๊กของเราจะเปลี่ยนตรงนี้ไนไล่เนาะ,ะเราจะแคร์แล้วก็เจาะหูอันนึ่นงกาบลูกและมีเนาะ

นี่เลยทุกคนตอนนี้ถือว่าเัาปลูกเป็นฮีรอมไฮแล้วเนาะการปลูกแนวพันเนาะเาตัวปลูกสลับกันเนาะตัวปลูกมาติดกันไล่เพราะว่าแนวพันเวลาเราดูแลมันจะต้นใหญ่ขึ้นนะการใช้ขี้งัวหรือการดูแลเขาจะง่ายขึ้นทางนี้เป็นทอปปุ๊กอยู่ประมาณสามสายพันเนาะจะมีเลดออกแดงอ่อนแล้วก็บบัตเตอร์เฮดสลับกันไหมเนาะแล้วก็เลดออกแดงเข้ม การเก็บแนวพันธุ์สระเนาะทุกคนตรงยานเราเหมือนสีผสมค้าเนะาะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์จีผสมค้ามี่มีน้อยเนาะประมาณสามสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น,าน,น,น,นการเก็บแนวพันธุ์สมัติปลุกรวมในนี้เลยคือตัวนี้อาสายพันธุ์หนึ่งตัวนี้สายพันธุ์หนึ่งตัวนี้สายพันธุ์หนึ่งก็ดสมัติปลุกได้เนาะโดยที่โบจะเป็นตัว่าแยกสายพันธุ์เนาะเพราะยันเหมือนสมค้าเหมือนแบผสมค้าสเฉพาะตระกูลสลับเนาะทุกคนนี่เวลาหอบปลุกจะได้ประมาณนี้เนาะประมาณนี้หลังจากปลุกแล้วเนาะทุกคนหดนำให้มันซ่มนนเบิึง โ okay, อเคนะทุกคนสำหรับ EP ที่เห็นระบบน้ำและการวิธีปุ๊กเนาะจะจบวีดีโอเร่องนี้สำหรับลิมนี้ท็อปและทีมงานบ้านส่วนไอุนข้อลาไปก่อนบ๊ายบายคอยทอ็อปขณผุ้ผัด้ปเจอกัน EP หนะ้า